จริงเรื่องอะไรอ่ะ
เขาเล่ามาสิ
วาเลน เอาวาเลนไทน์เอาไปแล้วนะ
ไปเลย
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพวกเรา
อ่า
ช่อดอกไม้อลังการมาก
ใหญ่โตใหญ่โตเออ
อุ๊ยดีใจนะเฮ้ยเจ้าเขินอ่ะ
อ้า
ก็ดีคือ คือไม่คิดว่าเขาจะจะทำอะไรทำนองนี้เท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานเขาเป็นคนไม่โรแมนติกพี่ก็แบบจะเป็นคนไม่บอกรักเหมือนเขาจะจั๊กจี้อะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่พอเห็นเขาทำให้เราก็ happy อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกว่าปีหน้าไม่ต้องให้แบบช่อเยอะขนาดนั้นแล้วเพราะว่าด้วยราคงราคาอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเก็บเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าเป็นต้น
เอาอย่าง
ประมาณนั้นค่ะแต่ happy ค่ะ
แล้วมีอะไรให้เขาบ้างล่ะฝั่งเราอ่ะ
หนูให้รูปภาพ
อืม
ว่าเป็นเขาเป็นหนูแล้วก็เป็นน้องไนล่าเป็นน้องหมาของเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะคุณพี่ฝีมือไม่ถึง
เออ
<laughs> เราก็คาดหวังเนาะ
เออแล้วคาดหวัง
ไม่ไม่เป็นเป็นเป็นศิลป
เราคาดหวังอะ
เป็นศิลปินที่เขาชื่นชอบหนูก็เลยไปสั่งวาดมา
อ่า
ประมาณนั้น
บอกเขาไหมว่าไปติดที่ไหน
บ้านเขาเขาจะทำบ้านจะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วอ่า
อ๋อ
บ้านจะเสร็จแล้วเสร็จ ปลายมีนานี้น่าจะเสร็จแล้ว
อ่า
ใช่ก็เลยอ่ะไปแปะหน่อยประมาณนั้นค่ะ
แต่แต่เขาก็ถามพูดมาวันก่อนเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าจะยกบ้านให้ก้อยพร้อมกับหนี้สี่สิบล้าน
คือเป็นประโยคที่มองเผินๆนะดูแบบ ดูรักเรามากอ่ะแต่ถ้ามองลึกลงไปอ้าว
เออ
<laughs> อะไรคือคือก้อยว่านะเขาชอบพูดกับก้อยว่าเขาชอบเล่นชี
เออ
สมมุติว่ามีคนบอกว่าอยากให้เล่นกตัญญูอะไรเงี้ยบางทีเขาเบื่อแล้วเขาบอกเขาพูดว่าเขากตัญญูมาชั่วชีวิตเขาแล้ว
เออ
เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากแบบฉีกบ้างอะไรเงี้ยฉีกไปฉีกมาโดนด่าเลย
เออ
แต่มันเขาจริงจังมากเลยนะเขาบอกว่า
ประมาณนั้น
เมาส์กับแม่เขาไม่มีปัญญาผ่อนหรอกก้อยมีปัญญาอยู่คนเดียว
เราก็ พี่พี่อยู่ผ่อนเถอะนะพี่อยู่ผ่อนดีกว่าพี่อยู่ผ่อนดีกว่าค่ะ
เออ แต่เขาบอกเขามีส่วนออกไอเดียบ้านหลังนี้ของเขาเยอะมากเลยนะ
เขาก็จะถามพี่ว่าแบบชอบแบบไหนอะไรยังไงคือจริงๆอย่างพี่นิกกี้จริงๆเขาดูไว้หลายที่มากแต่บางที่เราก็จะรู้สึกว่าราคาแพงแบบ แพงมากเราก็รู้สึกว่าถ้าเขาต้องใช้เงินทั้งก้อนที่เขาเก็บมา ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อซื้อบ้านหนึ่งหลังแล้วเงินเก็บมันน้อยเราก็จะแค่บอกเขาว่าเราซื้อในราคาที่เราไหวไหมแล้วเราเก็บเงินไว้เออเพราะว่ามันมันมันไม่ได้จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแค่แนะนำเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเขาก็ฟัง
ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เขาก็ฟังนะคะก็ฟัง
แต่หมายเขาก็บอกเรื่องการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นคนออกไอเดียหมดเลยเขามีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียวก็จะบอกว่านู่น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 อะไรเงี้ย
เออ
เวอร์นางเวอร์
นางเวอร์เหรอ
นางเวอร์นางเวอร์นางมีไอเดียของนางค่ะแต่เขาก็จะเป็นคนที่ถามตลอดว่า
เออ
work หรือไม่ work แล้วเราก็จะมีทัศนคติเราก็จะตอบไปว่าเออเราเป็นเราเราอันนี้นะแต่ถ้าเป็นคุณคุณจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราคอยให้คำแนะนำปรึกษาอะไรประมาณนี้ไหมคะ
เออเขาก็เป็นคนชอบปรึกษาเขาก็จะถามแล้วหนูก็จะพูดของหนูแต่ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกอย่างที่หนูต้องการนะไม่นางก็จะมีของนาง
เออ อืม
แต่แต่แต่เขามีมุมจริงจังไหมว่านี่คือเรือนหอของเรานะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออเรือนหอ
เอ
เออเขามี
เลย
อเรือนหอไปเลย
มุมจริงจังไหม
มุมจริงจัง
ว่าแบบ
เขาก็จะไม่ได้พูดอะไรจริงจังนะแต่เราก็จะคิดแหละว่าแบบเอ๊ะบ้านหลังนี้มันจะยังไงนะ
อืม
อ่
อ่า
เออ
า
แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่รีบไม่รีบไม่มีอะไรรีบใช่ค่ะ ก็ชวนเขาออก
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะมีเรือนหอจริงๆอ่ะบ้านหลังนี้เลยไหมหรือว่าเราอาจจะคิดว่าเอ้ยจะต้องเป็นบ้านอีกหลังนึงหรือไงก็
อืมแม่แม่ดูอยู่เนี่ย เออหนูว่าสมมตินะสมมติไปเลย
อ่ะสมมติสมมติ
เออ
หนูว่าทำอะไรให้มันง่ายๆอย่างสมมติสมมติมันเป็นบ้านที่เขาซื้อแล้วหนูรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องไปซื้ออะไรที่มันมากมายถ้ามันเป็นบ้านที่อยู่กันแล้วมันมีความสุขอะไรเงี้ยมันก็แค่นั้นหนูว่าพอแล้วถ้าถึงวันนั้นอะไรเงี้ย
แต่แต่เขามีเตรียมห้องให้ให้เราด้วยไหมแบบบ้านหลังเนี้ย
จ้ะ เป็นห้องแยกเฉพาะของหนูเลยเหรอคะ
เออ
เออ หนูคิดว่าไม่มี คือถ้าสมมติว่าจะได้ไปก็อาจจะแบบไปอยู่ห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นห้องเฉพาะเราก็อาจจะ
เออ
อาจจะยังไม่มี
เออ
ประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะนั่นแหละ
จริงๆแล้วกับกับการกับบ้านหลังนี้จริงๆเราช่วยกันเลือกมาตลอดเวลาเลยใช่ไหมแล้วก็มาจบที่หลังนี้แต่ตัวก้อยเองก็มีอีกหลังนึงด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือพี่นิกกี้ก็ซื้อบ้านพี่นิกกี้ก็ซื้อบ้านของก้อยแต่ว่า
เออถูก ก้อยเออ
จริงๆปรึกษากันทั้งสองหลัง
อืม
แบบพี่นิกกี้เขาจะซื้อของเขาก็จะซื้อของก้อยก็ดูกันว่าแบบโซนไหนดีตอนแรกเคยจะซื้อในหมู่บ้านเดียวกัน
เออ
แล้วนางก็บอกว่าแล้วถ้าเลิกกันล่ะ
เออ
เขาบอกว่าเขารับไม่ได้อ้าวเราก็เลย
ไอ้มองการไกลมา
อ่ามันก็จริงเดี๋ยวมันมันจะแบบยังไงแล้วก็เราก็เคยคิดว่าแบบมีช่วงหนึ่งที่ไฟเหมือนไฟไหม้แบบ
เออไฟไหม้เออ
ไฟไหม้อยู่ช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไฟไหม้เราไปอยู่อีกโซนหนึ่งไหมถ้าสมมติมีปัญหาจะได้ย้าย
เออ เออ
ก็เลยอยู่กันไกลเลยค่ะทีนี้บ้านอยู่คนละฝั่งเลย
เอออยู่คนละโซนเลย
ใช่ใช่
กับเห็น
และบ้านบ้านของเรานี่เขามีส่วนบ้างไหมในการช่วยออกออกไอเดียออกความคิดว่าเป็นตกแต่งแบบไหนอะไรเงี้ย
interior คนเดียวกันเลยค่ะใช้ interior คนเดียวกันเขาก็จะเสนอเสนอค่ะแต่ส่วนใหญ่อีกหลังคือส่วนใหญ่แม่ก็เลือก
อ๋อ
จ้ะ
ของของเขาใช้ budget ของเราใช้ budget เยอะไหมของเขาสี่สิบล้านเนี่ย
เบาเบากว่าเยอะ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 
สำหรับคู่เราเนาะเห็นว่านิกกี้ก็เริ่มโตขึ้นพอแบบคบกับน้องก้อยอะไรอย่างเงี้ยมีการแบบคอยสอนคอยเตือนหลายๆอย่างด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ หมายถึงก้อยเหรอคะ
ใช่
หนูไม่อยากจะจริงๆแล้วพี่เขารู้เรื่องนะ
เออ
แต่หนูก็จะสังเกตว่าเวลาเขาเจอกล้องเหมือนเขาจะเล่นแบบ
เออ
เล่นสมองไหลแต่จริงๆเขารู้เรื่องใช่เพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวมันก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆเขารู้เรื่องค่ะแต่เหมือนกับว่าเวลาเขาออกสื่อก็ว่า
เออ
มันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจริงจังอยาก entertain อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วหนูว่าหนูแทบไม่ได้ต้องบอกอะไรเขาเลยอะค่ะเขาเขาจัดการตัวเองทั้งหมดแล้วก็เคารพการตัดสินใจของเขาพี่
เห็นว่าก่อนหน้านี้เคย
คือชีวิตหน้ากล้องกับหลังกล้องมีความแตกต่าง
หนูว่าต่างนะจริงๆนางมีความขี้อายด้วยแล้วก็แบบ ไม่ได้เออไม่ได้แบบเจียวจ้าวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนกับว่าพอเห็นกล้องแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่ดีก็มีอำนาจอะไรขึ้นมาหนูก็จะเห็นแบบมีองค์อะไรของนางอ่ะซึ่งเออใช่ซึ่งพอหนูเห็นแล้วก็เป็นเหมือนแบบ เหมือนคนทำการแสดงในแบบหนึ่งของเขาอะค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคเป็นแบบนั้นอะไร
อันนี้คบกันมาทั้งหมดกี่กี่ปีแล้วครับ
เออถ้า ปลายปีไอ้ปลายเดือนนี้น่าจะสองปีค่ะ
เขามีพูดกับเราแบบจริงจังไหมว่าเรื่องแต่งงานเราเขาพูดอะไรเรื่องอนาคตกับเราบ้างไหม
สองปี เขาจะเป็นคนไม่หวานเลยเขาจะไม่พูดอะไรจริงจังแต่หนูจะชอบไปได้ยินอะไรแบบนี้จากการที่เขาไปพูดกับคนอื่นพูดกับ
อืม
รายการอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับหนูเนี่ยไม่ไม่มีเลยไม่พูด
เออ
อ่าแล้วอยู่ดีๆถ้าเขามาเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานล่ะคะน้องก้อย
ตอนนี้เหรอคะอย่าเพิ่งนะ
อ่า
<laughs> อย่าเพิ่ง คือ หนูว่าหนูไม่รีบแต่ว่า หนูว่าพอเราใช้ชีวิตไปด้วยกันสักพักหนึ่งมันจะพอเห็นเองว่าเราพร้อมนะตอนไหนมันก็น่าจะเจอเวลานั้นเอง จ้ะ
มีกะกะไว้บ้างไหมคะว่าเมื่อไหร่เอ
<laughs>
อุ้ยกะแล้วเดี๋ยวมันจะ
อ่า
เดี๋ยวให้ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติแล้วกันเดี๋ยวเราก็จะรู้จ้ะ
เออ
เห็นก่อนหน้านี้มีสถานการณ์ที่แบบตบโต๊ะ
ครับ อ๋อ
เออคือยังไงคะ
เออมันเป็นเรื่องราวอะไรยังไง
มาคือ พี่นิกกี้เนี่ยก็ว่าเขาเป็นคนมีศูนย์กับร้อยคือเวลาเขาอารมณ์เสียหรือเวลาอารมณ์ร้อนมันก็จะดีดขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ใช่คนพื้นฐานยอมคนไม่ฟังหนูเขาคุยอะไรกันคะเนี่ย <laughs> ดูมันมากเออหนูไม่ยอมคนเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนร้อนชนร้อนมันก็เลยซัดกันเลยแต่จริงๆแล้วสุดท้ายมันก็คือพอเราใจเย็นเราเคลียร์กันได้มันก็เคลียร์จบค่ะใช่
รวมถึงเคลียร์เรื่องที่แบบนิกกี้แบบแอบปลื้มน้องโฟด้วยไหมคะเออ
พี่โฟเหรอ
อืม
เขาชอบ นางชอบแน่นอนแล้วพี่โฟเป็นคนน่ารักใครชอบอยู่แล้วแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบ เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ชอบเลยแต่พี่โฟชอบเขานี่คือสิ่งที่เขาบอกหนูแต่หนูเนี่ยเคยเห็นเทปเขาโกหก คือเห็นตาก็รู้แล้วว่าก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่โฟเป็นคนน่ารักมากๆค่ะแต่หนูไม่ได้มีปัญหาอะไรหนูรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชื่นชม
อืม
คนในในรูปแบบของตัวเองก็เอาพี่โฟพอได้มาออกหนูก็เลยแบบแกล้งหยอกถามเล่นเลย
อืมอืม
จ้ะ
ส่วนตัวก็คือไม่ขี้หึงไหมก้อยเป็นคนขี้หึงไหมคะ
หนูว่าหนูมีความขี้หึงแต่จะไม่ได้แสดงออกไปมากแต่ถ้าถึงจุดก็คือแบบว่า ก็จะเป็นคนละเรื่องกันไปใช่แต่ว่าเขาไม่เคยทำตัวให้เป็นให้เรารู้สึกอย่างนั้นเลยค่ะตั้งแต่ คุยกันมาค่ะ
ก็คือ
หลังๆนี่เขาก็เกรงใจก้อยมากขึ้นนะพยายามแบบอุ้ยเดี๋ยวน้องก้อยว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูว่าเกรงใจกันเพราะว่าหนูว่าหนูว่าหนูให้อิสระเขาเยอะมากแบบอยากทำอะไรทำลุย YouTube แบบอยากจะอะไรเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อเราเกรงใจเขาเราเอ้ยเมื่อเขาเกรงใจเราเราก็เหมือนเกรงใจกันมันก็เลยโอเค
กับการสกรีนสาวๆเข้ารายการบ้างค่ะมีการสกรีนแม้ว่าสาวๆข้างหลังก็แบบอืมแอบแซ่บ
เราก็จะมีแซว
เออ
อ่า
มีบ้างมีบ้างเราก็จะแบบว่า คนนี้คนนี้ใช่ทางไหมแต่จริงๆถ้าแฟนเราชอบใครเราจะรู้นะ
เออ
เห็นตารู้เลยว่าคนนี้ใช่ทางไหมอ่ะถ้าคนนี้ไม่ใช่ทางเราก็จะชิลเลยแต่ถ้าสมมติเราอุ๊ยใช่ทางเราจะพูดว่า เขาเป็นใครอ่ะ เราก็คุยกันหน่อย
คือเราเรารู้ว่าเขาชอบแบบไหน
เฮ้ย ค่ะ ถ้าเขาก็ว่า หนูว่านะ
มี sense มี sense
คือเห็นตาก็จะรู้แล้วมันมันจะมีน้ำอะไรสักอย่างออกมาแบบอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เออ เป็นไกล
แล้วแต่อย่างหนู
ประกายประกาย
แต่หนูจะไม่ใช่ทางแบบว่าเฮ้ยทำไมแต่หนูก็คือแบบ คุยผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเอามาเป็นเพื่อนกันหน่อยหนูเป็นคนที่แบบว่าสมมติว่ามีแนวโน้มหนูก็จะ
อืม อ่ะมารวมเป็นกลุ่มเดียวเออ
เรามารวมเป็นหนึ่งเดียวกันดีกว่าอย่างงี้
อ่า นิดนึงค่ะอัปคดีนิดนึงเป็นไงบ้างเห็นว่าจบคดีแล้วใช่ไหมคะกับการหมิ่นประมาท
ใช่ คดี โอ้เรื่องคดีเดี๋ยวเดี๋ยวหนูว่าหนูไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วแต่ว่าเท่าที่รู้ก็คือน่าจะมีการรับผิดชอบ
อืม
ต่อการคิดว่า คิดว่าเราก็อยากอยากให้เขาได้คืนอยากให้เขาได้คืนแนวโน้มน่าจะได้คืนนะคะ
อ่า
แสดงว่าหลังจากนี้ถ้ามีคนมาคอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้อีกเราเราก็จะเตรียมดำเนินคดี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คดีไหน
คุณคดีคุณคดี
เอ้ย
คะเนี่ย
ของนี่คือคดีของนิกกี้
ไม่ใช่ไม่หมิ่น ไม่ไม่มี
ใช่ไหม
ที่ที่
อ๋อคดีก้อยหรือคดีพี่นิกกี้อ๋อตะกี้ก็ตอบคดีพี่นิ
คดีก้อยคดีก้อยที่เมื่อกี้ก้อย
ไม่ไม่ไม่ของของก้อย
กกี้
เออเมื่อกี้ตอน
ของก้อยของก้อยค่ะ
ตอนเมื่อกี้ก้อยตอบคือนิกกี้ใช่ไหมเออ
อ๋อของก้อยอ่ะตะกี้ก้อยของพี่นิกกี้คดีฟ้องค่ะของก้อย
อ่ะนิกกี้ตอบแล้วอันนี้ของก้อยอ่ะของก้อยต่อ
ก็คดีก็คือตามที่บอกไปเลยคือจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า เราเราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันมันเกิดการลอมชอมกันมาหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าการวิจารณ์มันอยากให้มันมีขอบเขตซึ่งกันและกันเนาะ ก็ว่าวันที่เรารู้สึกว่าเราเราเลือกที่จะทำสิ่งเนี้ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันมันไม่ได้อาจเรา มันเราเป็นคนในแบบพื้นที่สื่อเราเราควรจะรับได้ แต่เราว่ามันมีคนมันมีขอบเขตของควรมีขอบเขตของคำวิจารณ์ เออ moment ที่หนูหันไปเห็นว่าแบบหนูอาจจะไม่เป็นไรแต่แม่หนูที่เคยเส้นเลือดในสมองแตกแล้วอ่านสิ่งเนี้ยที่นั่งด่าลูกอะไรเงี้ย หนูก็รู้สึกว่าเออคนเรามันอาจจะต้องมีเส้นนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆเราไม่ได้อยากจะทำร้ายกันแต่เรารู้สึกว่า เออเขาควรรับผิดชอบในคำพูดของเขาบ้างประมาณนั้น แต่ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ก้อยทำสิ่งนั้นไป แทบจะไม่มีเกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับก้อยอีกเลย
อืมเป็นเคสตัวอย่างเนาะ
จนถึงตอนนี้ ประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
ก้อยเอาได้เวลาละ
นั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
แต่ลูกก่อนเลย
หลายเรื่องเชียว
เอาก้อยจ๋าพี่ขอก่อนเลยได้อย่างนั้นหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ จ้ะ